มาค่ะ อี พี ที่สอง การติดตั้งโปรแกรมสมาชิกนะคะ เดี๋ยวพี่ไหมโชว์ให้ดูเลยนะคะทุกคน ใครที่ได้เครื่องมือมาแล้วนะคะ เราต้อง set up ทันที ถ้าไม่ set up เนี่ย Facebook เขาก็จะยึดเครื่องมือคืนนะคะเพื่อนๆ set up ไว้เลยจ้ะ ถึงแม้ว่าเฮาบ่เอามาใส่เฮาก็ set up มันก็อยู่ตรงนั้น เพื่อว่าในอนาคตนี่เฮาอยากอ่าเฮ็ดเนาะจ้ะ แต่ว่า set up ไว้แล้วมันก็ดี มีประโยชน์ในอนาคตนะคะเพื่อนๆ ย้ำ Facebook เขาอยากให้ Creator เนี่ย create แบบออกมาคุยกันออกมาเล่าเรื่องอย่างพี่ไหมเนี่ยค่ะ เออแบบออร์แกนิก แบบเป็นแบบต้นฉบับของตัวเอง อะไรอย่างนี้ นั่นแหละเขาเลยส่งโปรแกรมสมาชิกมาให้นะคะ ก็ได้รับกันหลายคนก็ดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน เออ นั่นแหละก็เข้าไปติดตั้งเลย กดเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เข้าไปอ่านนะคะ อ่านดูว่าเขามีอะไร ให้ติดตั้งอะไร ง่ายนิดเดียวค่ะ อืม พยายามตั้งที่เขา recommend ที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือ low สุดนะ อย่าเอาแพงหลาย เดี๋ยวไม่มีคนเข้ามาดู เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยกำลังดี <laughs> เออก็เข้าไปอ่านดูว่าเราจะได้อะไร แล้ว เอฟ ซี เราจะได้อะไรนะคะ เนี่ยก็อ่านอ่านไปเลย แล้ว Account เนี่ยมันก็จะลิงก์กันกับตอนที่เรา set up streaming นะคะ เพราะว่าเราก็มี bank account อะไรทุกอย่างอยู่แล้ว เนาะไม่ยากค่ะ เข้าไปอ่านดู ก็ set up ไว้เลย อย่าไปรีรอนะคะ ได้วันนี้ก็ต้อง set up วันนี้นะคะ เนี่ย follow ตามพี่ไหมได้เลยค่ะ เออ subscription detail อะไรก็ก็เข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ เออเนี่ย เอาที่เขา Facebook เขา recommend ไว้เลย ไม่ต้องไป set up ให้มันยาก ง่ายนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ออกไปในมุมมอง มุมมองที่คนอื่นเขาจะเห็นหน้า Facebook ของเรา เนาะ ก็เข้าไปดู เข้าไปดูก็ กดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปตรงขีดสามขีดนะคะ ในหน้า Facebook ของเรา แล้วก็ไปดูมุมมองนะคะ มุมมองหน้า Facebook ของเรา <coughs> คนอื่นเขาก็จะเห็นแบบนี้แล้วก็มันก็จะขึ้นมาสมัครสมาชิกเห็นไหม ถ้า เอฟ ซี ชื่นชอบในตัวเราเขาก็จะกดสมัครสมาชิก แล้วเขาก็จะจ่ายเราเป็นรายเดือนค่ะเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ก็คงทำกันได้ทุกคนนะคะ